เรื่องที่หนูร้องผิด
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะอยู่ช่วยหนูกันแล้วกัน
ครับ เฮ้ยยักหน้ายักหน้ามีอะไรจ๊ะ
เอ้ย
ให้รางวัลเหรอจ๊ะ
เออเออเราให้รางวัลอย่างเดียวไม่ได้หรอก
ให้หน้าข้างหน้าเวทีนี่ มั่นไปแล้วนะได้ ทองเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ของสามีเริ่มหายไปเรื่อยนะ
อย่าว่าแต่ของสามีเลยครับ
ครับ
ลูกวงยังใช้กระดูกช้างอยู่ครับเนี่ย
อีกเพลงหนึ่งแล้วกันครับส่งท้ายค่ำคืนนี้ฮะกับติดรอวิชาหัวใจครับ
ทุกคนครับ ขอทะเลดาวหน่อยครับผม เปิดแฟลชนะครับมือถือทุกคนครับ ยกขึ้นมาครับโบกให้เลย
หนาวเริ่มมายืนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลายคิดถึงเมื่อดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นขอสอ เคยเรียนด้วยกันเพื่อนในฉันก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันเมื่อตอนม.สองอยากจูนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกลักน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แกอย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา เธอยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแก้รอ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แกอย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแก้รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดายังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่าฉันชอบเธอ ขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ
ครับผม
แสบตาเหรอครับแม่ ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะแต่แต่ก่อนจะถ่ายรูปแล้วขอ
จ้า
พี่แขกบอกว่าให้ไรอันประกาศยอดพระป่านะครับที่ทุกคนร่วมบุญกันครับ
ยอดพระป่านะครับ
ครับผม
ในวันนี้ที่ได้ไป เท่าไหร่ครับ
โอ้โห อ่า อีก
ฝากถือหน่อยฮะ
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นพี่ล้อเล่น ยอดพระป่านะครับยอดพระป่าที่ได้รวมแล้ว เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับอนุโมทนาบุญด้วยครับผม ครับผมนะครับอตอนนี้เราจะถ่ายรูปกันนะ
จ๋า
กับถ่ายรูปกันใช่ไหม
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวจ้องทางกัน
เขาเขาเขียนว่าอะไร
อะไรฮะเขาบอกว่าขอเพลงด้วยหนูมีเวลาไหมลูก
ขอเพลงหนุ่มสุรินทร์ พี่หนุ่มสุรินทร์จะเปล่าไม่รู้อะ
ใช่ใช่ใช่
ลงรักอยู่พินบ้านดอนใช่พี่จะมาหลอกลอนสาวบ้านดอนสุราธานี น้องสวยจังหูโฉมตรุนน่ารักหูจีบ้องสละเนียงนั้นเท่าทีวีตัวพี่นี้พูดออกจากใจ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปรวมสักนิดนึง
ถ่ายรูปกันครับ
นะฮะ
เดี๋ยวขอขอแรงแม่แม่พี่ๆอีกสักครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปตามธรรมเนียมครับรับนับหนึ่งสองสามแล้วก็ขอให้ทุกคนชูมือสูงๆนะครับโบกไม้โบกมือได้ส่งเสียงได้นะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวขอแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอไฟขาวได้ไหมอาจารย์
ขอไฟขาวครับ ทางทางทีมงาน lighting ครับขอขอไฟสีขาวนิดนึง
ทาง
อ่าขอ กำลังเลือกสีอยู่ครับ
กำลังเลือกสีอยู่ครับได้ครับ
ครับผมขอขอขาวอีกครับ ไรอันตอนนี้ขาวแล้วแต่ใหญ่ดำมากครับตอนนี้ ขอขาวอีกครับแถวนี้ก็ได้ครับ อ่านะฮะ ทุกคนนะครับขอแรงทุกคนเลยนะครับนับหนึ่งสองสามชูมือส่งเสียง อีกสักหนึ่งครั้งครับ นับหนึ่งสองสามชูมือส่งเสียง ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ย ยังดีนะถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยน้องก๊อบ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 
ขอบคุณทุกคนนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะฮะเดี๋ยวทางวงเล่นต่อนะครับเดี๋ยวแล้วหมดเวลาแล้วต้องพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ปรบมือดังๆกับไรอัลกาจบัณฑิตครับ ผมชอบคำพูดน้องตอนให้สัมภาษณ์อยู่ประโยคหนึ่ง
ว่าไงฮะ
ทุกคนนี้ไม่ใช่แค่ลมใต้ปีกทุกคนคือปีกของน้องนะครับยังไงแล้ว นักร้องคนนี้ ศิลปินที่ท่านรักคนนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนในวงการหรือเส้นทางบันเทิงนี้เส้นทางแห่งเสียงเพลงนี้อยู่ที่ทุกท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กันครับผม ตอนนี้ขอเวลาให้น้องนะครับแป๊บหนึ่ง สำหรับท่านใดที่นะครับยังไม่กลับก็นะครับเดี๋ยวพวกเราจะเล่นต่ออีกสักช่วงหนึ่งและขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับล่วงหน้านะครับในวันพรุ่งนี้นะครับพบกับอีกหนึ่งศิลปินสาวอินดี้เบอร์หนึ่งของเมืองไทย
ครับ น้องลำไยไหทองคำ แต่ก่อนที่จะพบกับลำไยไหทองคำไปดูน้ำส้มตรงนู้นก่อนนะครับ
ครับ น้ำส้มแม่กระแต
แม่กระแต
ครับผม
มีสโลแกนไหมครับ
ไม่มีครับ
อ่าดีแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดประกาศไปแล้วเดี๋ยวคนถอยหมด
ดีแล้ว ดีแล้ว
ถ้าเกิดประกาศไปแล้ว